สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้องแก้มกับสิพามาเมืองหมูจอยนะคะ หมูจอยที่แม่น้องแก้มซื้อมากับพ่อน้องแก้มเนาะซื้อมา วันที่3นะคะ วันที่3 พฤศมิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎา <laughs> เดือนกรกฎาคมนะคะ ค่ะ แม่น้องแก้มซื้อมาในราคาบ่แพงนะคะ แม่โตแม่เพิ่นนั่นซื้อมา2,500เนี่ยนะคะ หมูแม่นี่นะคะ ตอนแรกแม่น้องแก้มว่าสิบ่เอานะคะ เพราะว่าเพิ่นอันนั้นทั้งจอยทั้งอันนั้นเนาะค่ะแต่ได้นี่เจ้าของหมูเพิ่นเลยว่าซื้อซอยมาแน่นนะคะ แม่น้องแก้มก็เลยว่าสิลองเอามาทดลองขุนให้เพิ่นอ้วนนะคะแล้วถ้ามึงติดตามผลนำกันนะคะ ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าแม่จอยกับลูกจอยเฮาสิใส่วิธีการในการเลี้ยงแบบใดจังสิให้เพิ่นอ้วนแล้วก็ได้จับขายนะคะ น้ำหนักแม่เพิ่นสิอยู่ประมาณ30กิโลได้นะคะ น้ำหนักตัวแม่พันธุ์เพิ่นนะคะ แม่น้องแก้มซื้อมา2,500นะคะ แต่ว่าเพิ่นผอมมือซื้อมานั้นมีอาการก็คือถ่ายเหลวนะคะ แม่น้องแก้มก็เลยนี่เลยค่ะเอากล้วยให้กินเป็นหน่วยเลยนะคะ ให้กินเช้ากับแลงนะคะ แล้วก็ลูกเพิ่นได้7โตนะคะ ลูกนี่น้ำหนักบ่ทันหอดเนาะแม่น้องแก้มมานะคะ เพิ่นเสนอมาว่าขายให้แม่น้องแก้มตัวละ400บาท เพราะว่าลูกเพิ่นผอม เห็นแต่ซี่โครงเลยนะคะซี่โครงขึ้น
แม่ก็2,000
แม่ก็2,500นะคะ แต่ว่าแม่กับพ่อจอยแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้องแก้มซื้อมาวันที่3เดี๋ยวถามมาเมืองว่าแม่น้องแก้มสิเลี้ยงหมูแม่ลูกคู่นี่นะคะ ได้ขายลูกตอนมื้อใดนะคะ คือลูกมันแม่น้องแก้มก็สิมาใส่หัวอาหารนะคะ ก็คือให้กินหัวอาหารนำตอนเช้ากับแลงนะคะ แต่ว่ายังให้เพิ่นยังกินนมแม่คือเก่าอยู่ เพราะว่าเพิ่นทั้งจ่อยทั้งน้อยนะคะย่านเพิ่นบ่รอดถ้าบ่ให้กินนมนะคะ เดี๋ยวเราทำมาเมืองกันนะคะ แม่ก็บ่แพงนะคะ2,500แต่ว่าน้ำหนักก็สิอยู่ประมาณ30โลนะคะ30โลเมื่อมานั่นก็คือถ่ายเหลวเนาะก็ให้กินกล้วยไปก่อนว่าเพิ่นสิได้ถ่ายปกตินะคะกำลังกินนมเลยแหนนมแม่ แม่ก็ทรงๆคือแบบว่าบ่ค่อยให้ลูกกินนมปานใดนะคะพยายามบ่นอนเนาะบ่นอนให้ลูกกินนมมีแต่ยืนแล้วก็ลูกก็คุ้มกินนะคะคล้ายๆว่าแม่เพิ่นนั่นอาจสิเพลียในการเลี้ยงลูกลูกหลายโตแม่น้อยแล้วก็น้ำนมอาจสิเบิดลูกไปแหนน้ำแหนเต้านมจังซี่อาจสิเจ็บนะคะ ก็เลยบ่นอนให้ลูกกินนมนะคะ อันนี้คือการสันนิษฐานของแม่น้องแก้มนะคะ ก็เลยพยายามบำรุงแม่เพิ่นนะคะให้เหยื่อแบบหลายเลยค่ะ <laughs> เต็มกระบะนี่เลยกินจนบ่เบิดนะคะสิให้แม่เพิ่นอ้วนๆแล้วก็สิบำรุงลูกพร้อมก็ให้กินกล้วยสุกกับหัวอาหารไป เดี๋ยวถามมาเมืองกันว่า จักมื้อนะคะ จั่งสิได้ขายเนาะ จั่งสิได้ขาย มันโครงเพิ่นขึ้น นี่ก็คือเป็นลักษณะหมูที่แบบว่าจ่อยแล้วหมูหันเพิ่นบ่เอานะคะ เราต้องเลี้ยงนี่ เห็นบ่คะ โครงโผล่ โครงตรงหลังโผล่ เราต้องเลี้ยงให้โครงเพิ่นเต็มตรงนั้นนะคะ จั่งเราสิขายได้นะคะ บ่ยอมให้ลูกกินนมเลยนะคะ บ่ยอมนอนให้ลูกกินนมเลย แต่ว่าลูกก็แย่งกินอย่างเดียวแล้วค่ะ ถึงยืนก็สิคุมกินนะคะ ประมาณนี้ แย่งกันกินนมแม่ แม่บ่นอนนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าลูกหมูนั่นโครงใหญ่สูงอยู่ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเพิ่นจ่อยเนาะ เห็นซี่โครง แม่เพิ่นก็จ่อย พากันแย่งกินนมกันเลยนะคะ ตอนนี้เอากล้วยให้ไปก่อน แม่น้องแก้มว่าสิให้เพิ่นกินคาบละสามหน่วยนะคะ ให้เพิ่นถ่ายปกติ ให้แม่เพิ่นน่ะนะคะ ถ่ายปกติ สิบำรุงแม่เพิ่นไปนำนะคะ เพราะว่าถ้าแม่เพิ่นจ่อยแฮงนะคะ ในระหว่างเลี้ยงลูกเนาะค่ะ บอกเลยว่าน้ำนมบ่มีนะคะ บ่มีน้ำนมเลี้ยงลูกนะคะ เวลาหมูคลอดลูกนี่ เราพยายามให้กินอาหารหลายกว่าปกติเลยนะคะ เพิ่นสิได้บ่จ่อยนะคะ บ่จ่อยแล้วก็สิมีน้ำนมให้ลูกกินแบบสม่ำเสมอนะคะ อันนี้แม่นี่ก็ประมาณว่าน้ำนมเบิดแล้วล่ะค่ะ จั่งเพิ่นบ่นอนให้ลูกกินนมนะคะ หรือว่าบางเทื่อไปกิน ลูกไปกินนมอาจสิเจ็บเต้าแล้วก็บ่ยอมนอนให้กิน แต่ว่าลูกหมูก็อันนั้นดื้อกินคือเก่านะคะ ดึงกินเลยนะคะ ยืนดึงกินเลย กำลังอวยหน้ามาฟังเฮา ก็สิเลี้ยงให้เพิ่นอ้วนนะคะ ตอนนี้ ทั้งแม่ทั้งลูกแหละ ให้อ้วนทั้งแม่ทั้งลูก ราคาก็บ่แพงนะคะ เพราะว่าผู้เลี้ยงเพิ่นก็เป็นคนเสนอให้แม่น้องแก้มเองนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าลูกเพิ่นก็ได้หลายโตอยู่นะคะ เจ็ดโตนะคะ
ตัวลูกตัวละโลก็มีเนาะ
<laughs> ลูกตัวละกิโลก็มี ตัวน้อยสุดตัวหลอด ตัวหลอดนะคะ ตัวน้อยสุดประมาณโลหนึ่งนี่แหละ แม่น้องแก้มกะว่า เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวขายให้แม่น้องแก้มตัวละ 400 ก็แล้วกัน เพิ่นว่านะคะ ค่ะ แม่น้องแก้มก็สิมาเลี้ยงเบิ่งนะคะ เลี้ยงให้อ้วน ทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวถามมาเบิ่งว่าแม่น้องแก้มสิใช้เวลาเลี้ยงจักมื้อนะคะ แม่น้องแก้มซื้อเข้ามาวันที่ 3 เนาะค่ะ วันที่ 3 เดือน 7 เนาะ ค่ะ แต่ว่าลูกเพิ่นก็กินเหยื่อนะคะ ก็กินเหยื่อตอนแลงกับตอนเช้าแม่น้องแก้มเอาหัวอาหารมาให้กินนะคะ เพิ่นก็กินเหยื่อเป็นอยู่ นี่นะคะ วิธีการที่ว่าสิให้ ตอนแรกพ่อน้องแก้มว่าสิให้กินเช้ากินแลงมา มันจ่อยแฮงนะคะ ลูกหมูจ่อยแฮง ก็เลยว่าสิหาวิธีการให้ลูกหมูเพิ่นได้กินหัวอาหารเบิดมื้อนะคะ ให้เพิ่นกินเบิดมื้อเลย บ่ให้กินเช้ากินแลงนะคะ เพิ่นจ่อยแฮง ก็เลยหาวิธีการ <laughs> กำลังเฮ็ดนะคะ ใส่กรงมา เพราะว่ากว่าสิเฮ็ด คือจั่งเฮ็ดแนวนี้ว่าแต่คือจั่งใส่กรงมา คือจั่งบ่วางไว้เลย <laughs> บ้านแม่น้องแก้ม พ่อน้องแก้มเลี้ยงไก่หลายนะคะ ไก่บ้านเนาะ เลี้ยงไว้กินนี่ละ เลี้ยงไว้กิน เลี้ยงไว้ขาย แล้วก็นะคะ เลี้ยงหลาย ถ้าเฮาวางหัวอาหารเลย หมูน้อยกินบ่ทันไก่เด้อค่ะ <laughs> น้อยๆ จั่งสิกินบ่ทันไก่นะคะ ก็เลยใส่วิธีนี้เอา แล้วเอาอาหารเข้าไปไว้ทางกลางนะคะ ตรงนี้ เพิ่นก็สิได้มากินเบิดมื้อ ก็คิดว่าใส่วิธีนี้น่าสิเฮ็ดให้ลูกหมูได้จับขายเร็วนะคะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่าแม่น้องแก้มสิใส่
วันที่
วันที่ 3
3
วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 เดือน 7 เนาะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่ามื้อใดสิได้ขายลูกหมู ถ้าเพิ่นได้กินเบิดมื้อ แม่น้องแก้มว่าเพิ่นน่าสิอ้วนเร็วนะคะ อ้วนเร็วกว่าเก่า นะคะ กินเก่งแฮง เนี่ยค่ะ กินเก่งแฮงทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอาให้เต็มกระบะนี่เลยนะคะ กินจนเบิดเลยนะคะ สิขุนให้อ้วนทั้งสองล่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก ค่ะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มกะเอาหมูจ่อยมาฝากนะคะ จ่อยทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เดี๋ยวถ้าเฮาจะมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิอ้วนมื้อใด คลิปนี้กะแม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้น้องแก้มนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดมีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำหรืออิหยังกะคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าแม่น้องแก้มมีความรู้หรือรู้ในเรื่องใดกะสิตอบ <laughs> กะสิตอบไปตามความที่เจ้าของเข้าใจนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็ฝากเพจน้องแก้มด้วยนะคะ แก้มใสใสเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าหมูดำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
วิธีการ